ที่นี่เชียงคานนะครับ เวลานี้ 17 นาฬิกา เราพักใกล้ๆกันกับ วัดท่าคก โรงแรมแซม จักหน่อยสิไปย่างถนนคนเดิน วันนี้มาโผล่ที่เชียงคานครับ พักที่แซมเชียงคาน <laughs> เมื่อตอนเที่ยงอยู่ที่มหาสารคาม ผ่านมาที่เขื่อนอุบลรัตน์ แล้วก็หนองบัวลำพู แล้วก็ขับรถผ่านเข้ามาที่ ถนนคนเดินเชียงคาน เดี๋ยวเอารถจอดไว้ที่ วัดท่าคกก่อนครับ เข้าได้ไหมนี่ อ๋อ ตรงนี้เข้าไม่ได้ต้องไปเข้าฝั่งทางด้านโน้น นะครับ อ้าวจอดรถที่วัดท่าคกตรงนี้ก่อน น่าจะมีที่จอดอยู่นะครับ เพราะว่า แซมโรงแรมเนี่ย ใกล้ๆกันกับวัดท่าคก มาให้จอดในนี้ แม้กระทั่งที่จอดรถก็แทบจะไม่มีนี่ครับ <laughs> ถ้าจอดประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะ ครับ ตลาดคนเดินเชียงคานครับ
ให้ของกินเยอะแยะได้เลย
ลำไยไหมคะลำไยสดหวานน้อยเลยค่ะ น้ำนม นมเปรี้ยว
ฝั่งนั้นนะครับ วัดท่าครก อันนี้คือที่พักโรงแรม ชื่อว่า แซมสยามน้ำโขง ถนนคนเดินก่อนครับ
วันนี้ไปนอนนี่จะรอบสาม
อ๋อกินแตงโมปั่นก่อน
ครับแตงโมปั่นเลยครับ
แตงโมปั่น30 บาท
แก้วละ30 บาทครับ
วันนี้วันที่ 11 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2567 ที่เชียงคานฝนตก แม่น้ำโขง เชียงคาน ผมพักอยู่ที่ บ้านพักลุงแซมชั้นที่ 3 เดี๋ยวไปเบิ่งฟังลาว ไปทางพูนมันแก่งคุดคู้ ฝนละตกตัวละมือนี่ เดินทางมาแต่มื้อวานนี่ครับ มาฮอดมื้อวานมานอนค้างคืน กับหมู่ ออดสงกรานต์เขาเจ้าเฮ็ดธุรกิจร้านอาหาร เรือนพักหมู่นี้ ก็แม่น เรือนลุงแซม ทางนั้นรถจอดไว้ในวัด นะครับถนนคนเดินอยู่ข้างหน้า มาสุดพอดี มาสุด จุดถนนคนเดินแล้วก็วัด รถจอดไว้ในวัด โอ้สะดวกสบายดีครับ เรือ ฝนตก หลังจากนี้ว่าสิเดินทางไปภูผาม่าน ไปทางชุมแพ แต่ว่าตอนมาทาง หนองบัวลำพู <laughs> หนองบัวลำพูนะครับ อำเภอหนองบัวลำพู เช้าๆนี้สบายดีกันสุขุสุขคนครับ
อ๋อตัวเราบ่ได้บริจาคตู้ติ
มีบ่ครับ
เอาบริจาค บอกเพิ่นได้มา ปึ๊บเอาเพิ่น
ทำบุญ
แบงค์20
สาธุ
อ้าวตอนที่เขาไปทางพู้น ออกไปพี้บ่แม่นติพี่
ว่าอยากไปทางนี้
มันก็เป็นซอยๆของมัน อ๋อ
<laughs>
จ้า
ถนนคนเดินยามมื้อเช้า ขายของแล้วก็มีจั่งซี้ล่ะ ทำเลของเขามันเป็น ถนนสุด และอยู่ในหั้นเป็น ศูนย์รวมพิธี มีวัด
มันเป็น
มันก็เลยทำเลดีเนาะ
มีเวทีมันเป็นร้าน
บ้านร้านอาหารก็แม่นของเขาเลย
ใช่
เลยแบบโอ้
เป็นอาหารเช้าแถวนี้ไม่มีเลย มีร้านเดียวเนาะ
เฮ็ดเงินได้ ต่อมื้อบ่น้อยน้อยนะนี่ใส่รถ
ค่าคนงานเฉลี่ยก็5,000เฉลี่ย5,000ก็ต้องหาเงินได้มื้อละเป็นบ่ต่ำกว่า20,000ที่ไป รวมกันอยู่หั้น คนไปกินข้าวร้านใดหลายมันก็ทรงว่าแซ่บทรงว่ามีหมู่ คนก็ไป มันได้ทำเล บ่ได้เสียค่าเช่าอีกต่างหากที่เขาว่าซั้นเนาะ
ใช่
มันลงตัว ลงตัวแล้ว
ทางนี้จะเงียบมาก ทางโซนนั้นเป็นทางที่ บ้านพี่เลา ขนาดเลาบ่ตั้งชื่อ
พวกนี้เขาก็มีโลกของเขาบางประการอยู่ดอกว่า มันเป็นวัดเก่าๆดี
ถนนสายวัฒนธรรม วัดศรีคุณเมือง
ถัดขึ้นไปซะ คาดว่าจะเป็นทางออกทางนี้
ตลาดต้องชม
คาดว่าทางออกจะอยู่ซ้ายมือว่ะ นี่